อายุน้อยร้อยล้าน The Special สร้างงานสร้างอาชีพ ขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่สอง เพราะสถานการณ์โควิดทำให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอ ทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ วันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคำตอบ เกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่หลายๆ คนสงสัยว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไร กับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์ Indeem เทปนี้มีคำตอบครับ
มันก็เหมือนกับทุกธุรกิจนะฮะ มันก็มีคนที่สำเร็จ มันมีคนที่ไม่สำเร็จ
เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้
อินดีมคือแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เจ้าของ โอ ท็อป ลงทุนแค่หลักพันบาท
สวัสดีครับ อายุน้อยร้อยล้านช่วง The Special Episode นะครับ วันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกร แล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบกับธุรกิจนี้อยู่นะครับ ว่าหลอกลวงหรือเปล่าทำแล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับ วันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับ สวัสดีครับคุณโอมครับแหมวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชรูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตำแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับ
ครับคุณโอ๊ตครับ ก่อนอื่นก็ต้องก็ต้องขอขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทำให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทำอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่ากล้องถูกแอบอ้างชื่อเอาไปใช้หรือเปล่าก็จริงๆก็ต้องขอบอกว่าผมก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมาสี่สิบกว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณสิบเอ็ดล้านคนแล้วก็
ครับ
active เนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยมูลค่า
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่สี่ร้อยบริษัทเท่านั้นเองผมก็ทำเกี่ยวกับ
ครับ
เอส เอ็ม อี มาเป็นสิบปีก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายๆรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของ
ครับ
Indeem เนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็น โอ ท็อป อยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้า
ครับ
แล้วก็รวมกับคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษมารวมอยู่ที่ Indeem นี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทำที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้ Indeem เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับ
ครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะ
ครับ
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทำธุรกิจเครือข่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเหลือเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทำให้เกิดอคติในใจว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายมันหลอกลวงหรือเปล่า ให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย แต่คนที่ชักชวนเราเนี่ยกลับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ คุณโอมมีความคิดในด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ในในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะปรับนำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเอง
ครับ
นะครับหรือว่าเอาเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะช่วยให้คนสำเร็จแต่มันก็จะมีจำนวนกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทำธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่หนึ่งทางที่สองทางที่สามของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีรายได้กระเป๋าที่สองที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกัน
อืม แต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่มีอคติก็ยังมีอคติอยู่นะ
ครับผม
บางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่
ครับผม
หลอกลวงเงินต่างๆนานาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแชร์ลูกโซ่แน่นอนว่าเเป็นธุรกิจที่หนึ่งผิดกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาต
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับตามตามใบสคบอย่างที่สองสินค้าก็ไม่มีนะครับหรือถ้ามีก็ไม่ได้รับอย.
อืม ครับ
นะครับแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก่อนที่เราจะทำเราต้องไปยื่นขออนุญาต
ครับ
ครับจากหน่วยงานของสคบก่อน
อืม
นะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทำธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทำธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้ ทางสคบอนุญาตเราถูกต้องหรือเปล่า
ผมว่าช่วงนี้หลาย ๆ คนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วล่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอน
ครับ
อยากจะมีอาชีพเสริมที่ทำอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมาก
ครับผม
แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ครับ
อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร หรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ำรวยไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้ เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึก ๆ ได้ไหม
ครับผม
ว่าอินดีมันแตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอย่างอื่นอย่างไรบ้าง
ครับไม่หลอกกันนะ
คุณนะไม่หลอกผมนะ
ไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอกกันนะ
ไม่ได้หลอกไปเปิดสมาชิกใช่ไหม
ไม่มีครับผมไม่หลอกนะ คุณโอม
ไม่หลอกครับ <laughs> ไม่หลอก
ไม่หลอกนะงั้นไปคุยยาวๆเลยนะ
ครับผม
ไปเลยครับผม เอาละครับ คุณก้องคุณโอมครับ มีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้เพราะจริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดี
โอ้โห ครับผม
เพราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะ แล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ฮะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริง ๆ เลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ
รูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้
อืม
นะครับโดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ตามอะไรต่างๆนานาเราแปรงฟันอาบน้ำสระผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราเราจำเป็นต้องใช้มากขึ้น
ครับ
ซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้อะไรคืน
อืม
ยกเว้นเงินทอน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มของ เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจเครือข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างแรก อย่างที่สองถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับ เราก็จะมี มีรายได้เพิ่มเติมเข้าไป
คือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เราใช้ใน shelf ที่เราซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นค่าการตลาดและค่า distribution หลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งนี้มาให้กับสมาชิกดีกว่าที่จะให้เป็นค่าโฆษณาหรือค่า distribution ก็คือว่าเป็นเหมือนสหกรณ์เป็นเหมือนแพลตฟอร์มเป็นที่รวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทำธุรกิจ
อ่าทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างที่คุณก้องบอกมี สี่ห้าร้อย บริษัท มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็น สิบ ล้านคน อินดีมมันแตกต่างจากบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม อื่นอย่างไรบ้าง
ในธุรกิจเครือข่ายทั่วไป การที่จะทำรายได้ กับบริษัทนั้นๆ จะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันนึงครับที่เป็น Affiliate ก็คือว่าหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่ เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิม แต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึง Indeem จะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับ ชื่อพันล้าน ดอท คอม
ครับ
ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆ เข้ามาไว้ที่เรานะครับ เราเป็น gateway ให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้งนะครับผ่านออนไลน์ได้ หนึ่งปลอดภัย
อืม
สอง ไม่ต้องไม่ต้องเดินทาง
อืม
นะครับ สาม ก็คือซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มี
เหรอ
ครับ
ครบทุกอย่างเลยสินค้าอุปโภคบริโภคครบหมดเลยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครบทุกอย่าง ครับ ใช่ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนว่า
เปลี่ยนวิธีการซื้อเฉยๆใช่ครับ
วิธีการซื้อ มาซื้อออนไลน์
ใช่ครับ
แต่ก็ซื้อกับเจ้าเดิมที่เราไว้ใจนี่แหละ
ถูกต้องครับ
ผ่านทางอินดีม
ใช่ครับ
แล้วผลประโยชน์ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับ
ก็อาจจะได้เป็น cashback กลับไปนะครับ
อืม
ส่วนตัวถ้าใครซื้อคนนั้นได้
อืม
ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นก็คือว่าใน
อืม
Indeem เนี่ย สมมุติตัวตัวเราเราซื้อเราได้ เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเข้ามาอยู่ในองค์กรของเรา
ครับ
อยู่ในทีมของเรา เขาซื้อเราก็ได้ส่วนส่วนส่วนต่างของค่าการตลาดกลับไปด้วย คนซื้อก็ได้ด้วย
อืม
ส่วนใหญ่ของ เอ็ม แอล เอ็ม ก็จะเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะ Indeem คือ Indeem ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของ คือคนที่มีธุรกิจ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เจ้าของ โอ ท็อป อยากให้ธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้า มันจะมีสักกี่ที่นะฮะ ที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาท หรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลย แล้วก็มีคนมาสอน มีคนมาทำ มีคนสำเร็จอยู่แล้ว แล้วก็มาคอยบอก มาคอยโค้ช
ปัจจุบันอินดีมมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน
เจ็ดหมื่นครับ Active เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นคนมีคู่ค้าต่างๆสินคงสินค้าต่างๆที่อยู่ในอินดีมมีเยอะขนาดไหน
ครับ โอ้มีเยอะมาก
ครอบคลุมพอไหมสำหรับว่าชีวิตคนหนึ่งจะไม่ต้องซื้อของที่อื่นมาซื้ออินดีมอะ
มีเยอะมากครับ แล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ในในปี สอง ปีข้างหน้านี้ด้วย
อืม
ก็ไล่ตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริม ยาสีฟัน ไปจนถึงน้ำพริกเผาก็มี
ในมุมมองว่าด้วยความสำเร็จนั้น ทัศนคติมีความสำคัญเทียบเท่าได้กับความสามารถ วอเตอร์ อัลวา สกอต ช่วงนี้คุณน็อตขอเป็นตัวแทนในการหาคำตอบจากคุณโอมและคุณก้อง ว่าธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จจริงไหมหลอกลวงหรือไม่ และหากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไร จึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันต่อเลยครับ
จุดนี้น่าสนใจในในฐานะผู้บริโภคแล้วกันนะที่ยังไงก็ต้องซื้อของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เปลี่ยนช่องทางในการซื้อมาซื้อผ่านตรงนี้ แถมได้ cashback กลับไปได้คะแนนกลับไป ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ อยากมีอาชีพเสริมมาทำกับ Indeem เนี่ยถามจริง ๆ เคยมีคนสำเร็จจริงๆไหมจาก Indeem เคยไหมเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทำธุรกิจเครือข่ายแบบเนี้ยก็จะแบบขับรถสปอร์ต ไปถ่ายรูปที่เมืองนอกใช้ของแพงๆอะไรเงี้ยมันสำเร็จจริง ๆ หรือเปล่ากับธุรกิจนี้
ก็ยืนยันครับว่ามีคนสำเร็จจริง อันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลาย ๆ บริษัทด้วยนะครับเพียงแต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะ
ครับ
present แบบไหน
ครับ
แต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
และเราก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนสำเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมาก
อืม
นะครับ ตอนนี้ความสำเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมากๆนะครับ
ครับ
ตัวอย่างก็มีอ่าหนี้สี่ล้านใช้เวลา สามสี่ เดือนปลด
สี่ละสี่ล้านสามสี่เดือนปลดหนี้หมดเหรอ
ครับ
โอ้
แต่เขาทำจริงจังมากนะครับเขาใช้เวลากับกับธุรกิจเนี่ยยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าแทบจะทำธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย สี่ เดือน พยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเขา
ครับ
ตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้ว เขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาท แล้วแต่ความขยันของแต่ละคน
ครับ
ครับ เพราะว่าบริษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆ เราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันที
อืม
นั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทำงานอินดีมก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือ all lifestyle แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้น แต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆ นานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอน เพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำรายได้จากการที่เขาเป็น
อืม
all lifestyle ของเขาเองอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มี culture ที่แตกต่างกันไป
ครับ
ซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้ง Indeem ฮะอย่างที่คุณน็อตบอกว่าบางคนเขาก็รถสปอร์ตบางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
culture ของ Indeem ก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้ แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์
อืม
พอมันเป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้เขาเลย present ว่าเราปลดหนี้ได้หรือยังเราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน
อืม อืม
อันนี้คือหน้าที่ของ Indeem ก็คือว่า stage ที่หนึ่งก็คือว่าช่วยทุกคนปลดหนี้ให้ได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้ อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นำของเราเนี่ยฮะหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะฮะเพราะอินดีมเปิดมาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้ว มีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเนี่ยเกิน ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมีหนึ่งคน เกิน สิบ ล้านไปมีอีกหนึ่งคน มีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก ห้าสิบ คน มีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณร้อยคน
อืม
มีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นๆคน นี่คือสิ่งที่ Indeem ทำให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา สอง ปีนี้
อันนี้คือแสงสว่างปลายอุโมงค์ความฝันอีกแล้วว่าโอ้ฉันจะปลดหนี้ได้แล้วทำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทำยังไงได้
วิธีการทำจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายมันไม่ยากเลย บางคนเข้ามาแล้วทำทำไม่สำเร็จมันก็แค่ยังไม่สำเร็จ เพราะว่าจริงๆแล้วในการทำธุรกิจส่วนตัวหรือจะจะ
อืม
success จากจากอาชีพใดๆก็ตาม มันจะต้องใช้เวลา
อืม
สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี บางคนเป็น สิบ ปีเพิ่งจะสำเร็จในอาชีพที่ตัวเองทำแต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกเขาถูกขายฝัน
อืม
ถูกขายความคาดหวังว่าจะสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น เขาก็เลยเข้าใจว่า สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีจะสำเร็จ
อืม
มันมีคนสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริง แต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจ
อืม
เคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจ ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งอะครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่สามเดือนแล้วสำเร็จมีรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ
อืมดูเหมือนอินวินจะพูด fact ความจริงซะส่วนใหญ่ไม่ได้ขายฝันมาก
ก็ มี ผมว่าความท้าทายและก็เสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า อาร์ โอ ไอ Return of Investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่น ถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท หรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุน แล้วก็มีเงินค่อยเอามาจ่าย แต่ว่า Return ที่กลับมาถ้าใส่ความพยายามใส่ความเข้าใจ
อ่า
ใส่เวลาเข้าไป มีโอกาสจะได้จับเงินหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน มีเห็นแล้วเป็นไปได้
งั้นพูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือหนึ่งต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อน และสิ่งที่ต้องเจอก็คือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทำเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทำธุรกิจเครือข่ายนะมาทำกับเราสิส่วนใหญ่เพื่อนจะเบิร์นหน้าหนีหมดเลย
ก็จริง
จะทำยังไงให้ให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากำลังจะทำ
ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะครับสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อนผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่าการเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขา
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทำธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติเฮ้ยพี่พี่น็อตครับผมทำธุรกิจเครือข่ายชื่ออินดีมนะครับมีพี่ก้องเป็นประธานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายเหรอก็จะแบบเริ่มตกใจเริ่มยี้อยากจะวิ่งหนี
ใช่ส่วนใหญ่จะแบบไม่คุยด้วยเลยอ่ะอืม
<laughs> ผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ในธุรกิจเครือข่ายของพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้าง
อืม
พี่น็อตก็จะอธิบายมาสี่ห้าข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คุยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดอยู่พี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ผมก็บอกว่าอันนี้แสดงว่าเป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่น็อตไม่ตรงกับผม
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟัง
ก็คืออินดีมเน้นพูดความจริง
ครับ
ไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมาย
แล้วก็ Indeem เริ่มต้นจากดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนำกันในดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจ Indeem คุณอยากดูก็ดู ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา
ลงทุนเริ่มต้นกับอินดีมเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นที่หลักพันครับก็จะประมาณพันหกร้อยเก้าสิบบาท
อืม อันนี้ก็แตกต่างกันนะที่อื่นต้องซื้อสินค้าเป็นหมื่นๆถูกป่ะอันนี้ไม่จำเป็น หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนี่ได้สินค้าไหม
ได้ครับ
ได้สินค้าด้วย
ใช่
ครับ
ทีนี้
ผมว่า อาร์ โอ ไอ บางทีมันตอบได้ทุกอย่างก็คือว่า หนึ่งพันหกร้อย บาท บางทีทานข้าว บางทีไปปาร์ตี้ บางทีซื้อของให้ตัวเอง บางทีมันเยอะกว่านี้ แต่นี่หมายความว่าเป็นเงินลงทุนนะฮะสำหรับเริ่มต้น
อืม อืม
แต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ ความเข้าใจที่ไปใส่ หรือว่าเวลาเข้าไปใส่
คุณโอมครับอย่างผมก็ทำสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดีมเอาของผมมาขายกับอินดีมเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เลยครับ ก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้าที่ อยากอยากจะมารวมในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่สามารถรวมได้ อาจจะเป็นร้านอาหาร อาจจะเป็นสินค้า
อืม
โอท็อป หรือเป็นสินค้าต่างๆของของคนไทย
ครับ
ที่อยากจะ ไม่รู้จะไปทำตลาดที่ไหน เพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทำตลาดที่ถูกต้องนะเราเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคน เราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับ เรารับแบบ unlimit เลย
ความรู้สึกเหมือนอินดีมเป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะแต่คนที่เป็นสมาชิกได้ประโยชน์จากมัน
ครับ
ในการใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่าย อาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลย จะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับ
ผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย เขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ
อืม
แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์ วันนี้ตัวเราอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว เราอาจจะทำธุรงานประจำหรือทำอาชีพต่างๆนานา เราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้น แต่เราชอบผลลัพธ์ เพราะเราได้รับเงินเดือน เราได้รับกำไร เราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆนานา เหมือนกันครับ ธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะ แล้วมันมีความสำเร็จชัดเจนที่ให้เห็น มันมีบริษัทที่ดี แล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษา เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เขาให้เนี่ย ตอบโจทย์ชีวิตเราไหม ถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษา ยังไม่ต้องลองก็ได้ แค่นั้นเองครับ
ครับผมสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกเอาเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผม
หลายคนอาจจะกังวลใจ หลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทำไมพวกเราถึงมาทำธุรกิจเครือข่ายทำไมธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ทำไมถึงธุรกิจ Network Marketing พวกเราไม่ได้ทำแค่นี้ เราทำ Indeem เพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้ เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทย เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริม รายได้พิเศษ และคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำกับ Indeem ครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเอง จงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อ ที่ทำเพื่อคนข้างหลัง จงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้ เราหวังว่าอายุน้อยร้อยล้าน อี พี พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อธุรกิจเครือข่าย ด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น เพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะไขว่คว้ามัน อายุน้อยร้อยล้าน The Special ความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเหงื่อ มุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักต่างหาก โคลิน พาวเวล
ยุคนี้เป็นยุคที่คนทำคอนเทนต์ออนไลน์หน้าใหม่ สามารถต่อสู้กับคอนเทนต์กระแสหลักเจ้าใหญ่ได้ ส่งผลให้มีอาชีพเกิดใหม่ที่ทำรายได้มหาศาลขึ้นมาหลายอาชีพ หนึ่งในนั้นคือ Beauty Blogger นั่นเองครับ ทำให้มี Beauty Blogger รุ่นเล็ก อายุแค่ สิบสอง ปีเกิดขึ้น ซึ่งก็คือแพรพาเพลินนั่นเองครับ และครั้งนี้ก็มีเพจ Beauty น้องใหม่อย่างเพจ แน็กชิลา Channel ที่จะมาล้วงเทคนิคว่า ถ้าอยากแจ้งเกิดแบบปังๆ แบบแพรพาเพลินบ้าง ต้องทำอย่างไรครับ
เริ่มมาตั้งแต่ สี่ ขวบแล้วค่ะ เจ็ดแปด ปีแล้ว ตอนนี้ใน YouTube มีคนติดตามประมาณ สามแสนสี่หมื่น subscriber แล้วค่ะ เพจ Facebook ก็ประมาณ แปดแสน กว่าแล้วค่ะ ยอดวิวที่ทำได้สูงสุดก็มาจากคลิปแรกก็ประมาณ สามสิบหก ล้านวิวค่ะ ภูมิใจมาก ๆ ในชีวิตก็คือการที่แพรได้ไปแต่งหน้าที่งาน London Fashion Week ค่ะ งานก็สนุกมากแล้วแพรก็ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ จากตอนนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแพรพาเพลินนะคะ Beauty Blogger รุ่นเล็ก วันนี้แพรขอพาพี่สาวมาด้วยคนหนึ่งนั่นก็คือพี่แน็ก แน็กชิรา Channel เพจรีวิวที่คัดเฉพาะไอเทมเด็ดๆ มาบอกต่อพี่ๆกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เพจพี่แน็กทำอะไรอยู่บ้างคะ
รีวิวเครื่องสำอางนะคะ
อืมยอด subscribe ในเพจเป็นยังไงบ้างคะ
ใน YouTube ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น Subscribe ค่ะ
อืม
ในเพจนี้ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ค่ะ มีเทคนิคอะไรไหม จะทำไงให้คนดูสนใจคลิปของเรามากยิ่งขึ้น
แพรมองว่าการไลฟ์ก็ดีนะคะ ได้พูดคุยแล้วก็ได้ฐานแฟนคลับที่หลากหลาย แล้วก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
ไหนๆวันนี้ก็มาเจอกันแล้วเนาะ <laughs> พี่ขอเชิญน้องแพรมาไลฟ์ที่เพจของพี่ได้ไหมคะ
ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้มีอุปกรณ์มาด้วย ตรงนี้ทั้งหมดเลยก็คือ Beauty Blogger Set นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นขาตั้งกล้องแบบ สาม ขานะคะ จะหมุนอยากจะขยับภาพมันก็จะไม่สั่น
อืม
ต่อไปก็เป็น ยู เอส บี Microphone ค่ะ AVerMedia เสียงมันก็จะชัดค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็คือเป็น Capture Card นะคะ แปลงสัญญาณจากกล้องเข้าที่คอเพื่อการ Streaming ไฟ
อ๋อ
แอล อี ดี ค่ะเป็นไฟวงแหวน
อืม
จะมีรีโมทที่สามารถจะปรับอุณหภูมิได้ความสว่างของไฟได้ด้วยก็อุปกรณ์รวมๆก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม สวัสดีค่ะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่แน็กชิลานะคะแน็กจะให้น้องแพรเนี่ยมาแต่งหน้าให้นะคะ เสร็จแล้วขอดูผลงานหน่อย หวานมาก <laughs> อุปกรณ์ที่น้องเอามาพี่ไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ที่ Big Camera ได้เลยบอกพี่พนักงานได้เลยค่ะว่า
อืม
Beauty Blogger Set พี่เขาก็จะช่วยสอนวิธีการใช้งาน
อืม อ๋อก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า
เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปตลอดเลยอะค่ะว่าการแต่งหน้าไม่ได้มีแค่แบบ beauty อย่างเดียวมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกเริ่มแรกมันก็จะยากมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้สู้ๆพยายามต่อไปอย่าท้ออะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ